บทที่ หก อริยสัจสี่ ทุกข์ ขันธ์ห้า และธาตุห้า part ที่หนึ่ง อริยสัจคืออะไร
หลักความจริงอันประเสริฐหรือหลักความจริงที่ทำให้คนเป็นผู้ประเสริฐมีสี่ประการ
อริยสัจสี่ สี่ประการประกอบด้วยอะไรบ้าง
หนึ่งทุกข์ สองทุกข์สมุทัย สามทุกขนิโรธ สี่ทุกขนิโรธคามินีปฏิปทา
ทุกข์คืออะไร
ความไม่สบายกายไม่สบายใจความโศกเศร้าเสียใจ
ทุกขสมุทัยคืออะไร
สาเหตุที่ทำให้เกิดทุกข์เกิดขึ้น ทุกข์เกิดจากตัณหาสามประการคือกามตัณหาความอยากในกามคุณภวตัณหาความอยากมีอยากเป็น วิภวตัณหาไม่มีไม่เป็นตามที่มีอยู่เป็นอยู่
ทุกขนิโรธคืออะไร
สภาวะที่ทุกข์ดับไป หรือการปราศจากทุกข์อันเกิดขึ้นจากการปฏิบัติตามมรรคมีองค์แปด
ทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาคืออะไร
ทุกขานิโรธคามินีปฏิปทาคือข้อปฏิบัติที่เป็นเหตุให้เกิดถึงความดับทุกข์รวมแปดประการเรียกว่ามัชฌิมาปฏิปทาหรือทางสายกลาง
จงแสดงตารางความสัมพันธ์เชิงเหตุและผลของอริยสัจสี่ว่ามีอะไรบ้าง
สมุทัยกับมรรคจัดเป็นเหตุทุกข์กับนิโรธจัดเป็นผล ผล ทุกข์ความทุกข์กายทุกข์ใจเหตุเกิดจากสมุทัยสาเหตุของทุกข์ผลนิโรธความดับทุกข์เหตุเกิดจากมรรคข้อปฏิบัติที่ทำให้ถึงการดับทุกข์
พระพุทธเจ้าสรุปว่าอะไรคือทุกข์
ขันธ์ห้าและธาตุทั้งสี่
ขันธ์แปลว่าอะไร
กอง
ขันธ์ห้าประกอบด้วยอะไรบ้าง
หนึ่งส่วนต่างๆที่เป็นร่างกายเรียกว่ารูปรวมรูปทั้งหลายเข้าด้วยด้วยกันเรียกว่ารูปขันธ์กองรูปสองส่วนที่เป็นความรู้สึกเช่นความรู้สึกสุขความรู้สึกทุกข์ความรู้สึกเฉยๆเรียกว่าเวทนารวมเวทนาทั้งหลายเข้าด้วยกันด้วยเวทนาขันธ์กองเวทนาสามส่วนที่เป็นความจำได้หมายรู้จำเรื่องต่างๆได้เรียกว่าสัญญารวมสัญญาทั้งหลายเข้าด้วยกันเรียกว่าสัญญาขันธ์กองสัญญาสี่ส่วนที่เป็นตัวปรุงแต่งจิตให้คิดดีคิดชั่วให้ตั้งใจเรียนตั้งใจฟังหรือเป็นคนฉลาดคนโง่เรียกว่าสังขารรวมสังขารทั้งหลายเข้าด้วยกันเรียกว่าสังขารขันธ์กองสังขารส่วนที่เป็นตัวการสำคัญในตัวเราคือวิญญาณซึ่งเป็นตัวคิดตัวทำตัวรู้รวมวิญญาณทั้งหลายเข้าด้วยกันเรียกว่าวิญญาณขันธ์กองวิญญาณ